คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมสาวๆอย่างเราต้องทนแบกกระเป๋าถือที่แสนหนักอึ้งไปด้วย กระเป๋าเงิน กุญแจ ที่เก็บบัตร ไหนจะอุปกรณ์มือถืออีกล่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จมือถือเอ่ย สายชาร์จมือถือเอ่ย หูฟังเอ่ย และ gadget อื่นๆอีก ก็ยิ่งอีรุงตุงนังวุ่นวาย และทำให้สาวเอวบางร่างน้อยอย่างเราต้องทนแบกกระเป๋ากันจนแขนเล็กๆนั้นล่ำขึ้นอย่างน่าตกใจ โอ้พี่ชาย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เราเองก็เคยเผชิญชะตากรรมแบบนั้นเหมือนกันค่ะ จนกระทั่งได้มาสัมผัสพบเจอกับ Samsung Galaxy Grand 2 ก็พบทางสว่างทันทีเลยค่ะ ว่าเราจะสามารถลดความล่ำของเรียวแขนเราได้อย่างไร <laughs> เพราะต่อไปนี้เราจะใช้เป็นซิมคนละค่ายก็ได้ เพื่อเลือกโปรโมชั่นให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ อย่างเช่น เบอร์ออฟฟิศเป็นซิม 1 ก็ใช้โปรโทรได้ไม่อั้น ส่วนเบอร์ส่วนตัวเป็นซิม 2 ใช้โปรเน็ต 3G Unlimited แถมเครื่อง Grand 2 ตัวนี้รองรับ Dual SIMs Always on Quad Band ง่ายๆ ก็คือรองรับ 3G ทุกระบบในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นค่าย AIS DTAC หรือ True ซึ่งมีความแตกต่างอย่างชัดเจนสำหรับมือถือ Dual SIM ในยุคก่อนๆ ที่ไม่สามารถรองรับได้ครบทุกค่าย วิธีตั้งค่าการใช้งาน 2 ซิมก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเข้ามาที่ Home การตั้งค่า สังเกตด้านบนสุดให้เลือก อุปกรณ์ ตัวจัดการซิมการ์ด หน้าจอจะโชว์ข้อมูลเลยว่าเรามีซิมการ์ดอยู่ 2 ซิม ชื่อซิม 1 และซิม 2 แต่เอ๊ะเวลาจะโทรจะรู้ได้ยังไง ว่าเบอร์ไหนใช้โปรโทรคุ้ม แล้วเบอร์ไหนใช้โปรเน็ตไม่อั้นล่ะเนี่ย ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จัดการตั้งค่าให้จำง่ายๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งเก๊กซิม ว่าทำไมค่าโทรถึงพุ่งกระฉูด ส่วนเน็ตแทบใช้ไม่คุ้ม เพราะมันมี trick เล็กๆ ให้เราสามารถตั้งไอคอนการใช้งานให้จำกันได้ง่ายๆ ตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำกันยังไง สมมุติว่าซิม 1 เป็นโปรโมชั่นโทรคุ้ม ก็เลือกซิม 1 เลือกไอคอน แล้วก็เลือกไอคอนเป็นโทร ก็จะรู้เลยว่าใช้โปรโทรคุ้ม สมมุติว่าซิม 2 เราเลือกโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตไว้ เราเลือกซิม 2 ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ แค่เปลี่ยนเป็นเลือกไอคอนอินเทอร์เน็ต ทีนี้จะใช้เบอร์ไหนทำอะไรก็จำได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับเวลามีสายโทรเข้า เครื่องก็จะขึ้นไอคอนให้เพื่อนๆเห็นเลยล่ะค่ะ ว่าเป็นเบอร์โทรเรียกเข้าในซิม 1 หรือซิม 2 และในขณะที่เราใช้เบอร์ซิม 1 โทรออกคุยสายอยู่ ก็ยังสามารถรับสายเรียกซ้อนของอีกเบอร์หนึ่งจากซิม 2 ได้ด้วยค่ะ สาวๆ สมัยนี้นอกจากจะต้องสวยเก่งแล้ว เรายังต้องรู้จักบริหารเงินกันด้วยใช่ไหมคะ โดยเจ้า Grand 2 นอกจากจะทำให้เราไม่ต้องพกมือถือกันหลาย ๆ เครื่องแล้ว ยังทำให้เราสามารถควบคุมค่าโทรและค่าอินเทอร์เน็ตไปพร้อมกันได้อีกด้วย ทำให้เพื่อนๆประหยัดเงินไว้แต่งสวยเลิศเก๋ได้มากขึ้นอีกเยอะเลยอ๋อขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะ เห็นว่าตอนนี้ใช้โปรโทรในเครือข่ายเดียวกันประหยัดมากเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่ามือถือ 2 ซิมแบบ Samsung Galaxy Grand 2 มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราจริงๆ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหน ถามมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวทีมงาน Samsung Mobile Thailand จะเข้ามาคอยตอบคำถามให้หายสงสัยกันไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ